โอกาสทองของพระฤหัสบดี ที่จะตัดสินใจเรื่องของความรักที่มันจะนำพาไปสู่ความมั่นคงของชีวิตเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะพระฤหัสบดีนั้นน่ะ ชีวิตมักจะมีการ วางแผนเป็นขั้นตอนตามหลักการตามทฤษฎีตาม อะไรที่ตัวเองไปเรียนรู้ไปดูไปฟังไป วางแผนกับชีวิตเนี่ยมาเพราะพระฤหัสบดีชอบทำอย่างนั้นใช่ไหม คนที่ เราเจอตอนอายุ26หรือคบอยู่ตอน26มันก็มี2กรณีเนาะบางทีคบมาก่อนหน้านั้นแล้ว อาจจะคบเป็นแฟนมาเลยหรือเป็นเพื่อนพี่น้องแล้วมาแปรเปลี่ยนเป็นคนรักตอนอายุ26เนี่ย เป็นจังหวะแรกที่พระฤหัสบดีมีโอกาสจะรู้สึกมั่นใจมากๆ แล้วพระฤหัสบดีก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะ สร้างครอบครัวได้เร็วเพราะว่าเป็นคนเรียบง่ายไม่ได้ เหมือนกับจะต้องการสิ่งละอันพันละน้อยอะไรมากขอให้ เป็นคนที่ อยู่แล้วมีความสุขสงบทำนองนี้อายุ29พระฤหัสบดีเนี่ยบางคนแต่งงานแล้วนะ บางคนถึงไม่แต่งแต่ก็ มีความรู้สึกว่า พอละเราไม่ใช่วัยรุ่นละ29ของพระฤหัสบดีนี่ คือโตกว่าวัยรุ่นเยอะมากนะหมายถึงว่า รู้สึกของความเป็นผู้ใหญ่มากนั้นพระฤหัสบดีนะโอกาสครั้งแรกที่จะเริ่มต้นสร้าง ตัวสร้างครอบครัวกับคนที่รู้สึกว่ารักมากๆสักคนหนึ่งอ่ะ29เนี่ยมีความชัดเจนได้ แต่อย่างที่อาจารย์บอกบางครั้งหลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะ ด้วยความที่ พระฤหัสบดีนั้นเป็นคนที่มีเขาเรียกทิฏฐิในตัวเองสูงนะคล้ายๆกับว่า อาจจะถือว่าสิ่งที่ ตนเอง คิดพูดทำนั้นต้องถูกที่สุดอย่างเงี้ย แล้วหลายต่อหลายครั้งก็ เผลอที่จะ ตัดสินไปเลย โดยที่ เอาสิ่งที่ตัวเอง ตัดสินใจนั่นแหละ เป็นการ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ อยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันใครถูกใครผิดอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการตัดสินใจของชีวิตของพระฤหัสบดีนั้นน่ะมันจะต้องมีจุดตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ34 ปี34มีโอกาสนะที่เราจะเริ่มต้น อย่างมั่นคง กับคนที่เรามีความรู้สึกว่า เนี่ยคืออนาคตของเราละ นี่คือสิ่งที่ใช่ที่สุดของเราละ ไม่เปลี่ยนละ <laughs> แล้วไงต่อมันก็จะมีการ สร้างเนื้อสร้างตัว ไปด้วยกัน ดูใจกัน ในระหว่างดูใจอาจจะอยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกแต่ตอนที่อายุ37นั้นน่ะ มันจะเป็นจังหวะที่พระฤหัสบดี ถึงจุดตัดสินใจในการที่ เราจะต้องผูกพันตนเอง ไปกับคนคนนี้ ในระยะยาวอาจจะ ในแง่ของ การจดทะเบียนสมรสการมีสินทรัพย์ร่วมกัน การมี อนาคตร่วมกันตรงนี้ ซึ่ง มันเป็นจุดที่ มั่นคงและโอกาสทองรอบแรกๆในชีวิตเนี่ยนะ คือก่อนหน้านั้นถ้าสมมติ ใครได้เลือกคู่ได้อยู่กินได้จดทะเบียนได้มีลูกมีอะไรด้วยกันก็แล้วแต่แต่พอคนที่อยู่กับพระฤหัสบดีตอนอายุ37น่ะจะเป็นจังหวะแรกที่รู้สึกว่า มั่นคง คนเนี้ยใช่ละ แล้วชีวิตก็จะดำเนินไป เรื่อยๆ พออายุเข้านะ41น่ะ มันจะเกิดความลังเลใจรอบหนึ่ง ว่าเราอ่ะ จะไปต่อคนนี้หรือไม่ จนกระทั่งเข้านะ42 43 44มา45เนี่ย ตอนอายุ45พฤหัสบดีมีแนวโน้มสูงว่า จะลงตัวกับคนที่คบอยู่ในตอนนั้น จะสถานะอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญเท่าคนที่อยู่45จะเป็นคนที่มีโอกาสยืนระยะยาวได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจแล้ว ว่าคนนี้จะอยู่ด้วยแต่รู้สึกอยากจะลองดูสักนิดลังเลใจก็ใช้ชื่อสกุลมาเสริมดวงความรักด้วยยันมหาเศรษฐีไปก่อนแต่ถ้าคนนี้คือคนที่รักมากที่สุด อยากจะอยู่เขาในระยะยาวไม่อยากเปลี่ยนแปลงแล้ว คนนี้คนที่ใช่ที่สุดเลยอาจารย์ถ้างั้นก็แจ้งอาจารย์บอกเสริมดวงด้วยกะลาตาเดียวคู่รักจะทำให้เสริมบุญเสริมดวงเสริมบารมีคู่กันไปมือที่3เข้ามาสอดแทรกไม่ได้เป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุดแรงที่สุดสำหรับคนที่เรารักมากที่สุด